มีแต่สาวๆอายุสิบแปดสิบเก้าทั้งเลยนะครับ <laughs> ผมบอกเลยใครมาที่นี่บอกเลยว่าสาวๆเยอะมากครับ ไม่รอดกลับบ้านแน่ฮะได้ยินไหม เมืองลับแลด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวโซเชียลทุกท่านนะครับ เจอกับผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับ เรามีโอกาสดีครับได้มา รับพันธุ์กล้าไม้จากศูนย์เพาะพันธุ์ กล้าไม้จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ที่ตอนนี้มีการ แจกจ่ายนะครับ ให้กับทางผู้สนใจนะครับ ที่จะปลูกป่าหรือพวกโครงการ ปลูกป่าเพื่อพ่อหนึ่งล้านต้นนะครับ ก็ผมหนึ่งในนั้นก็สมัคร นะครับ เพื่อที่จะมารับพันธุ์กล้าไม้นะครับ ที่ ศูนย์เพาะพันธุ์แห่งนี้นะครับ ซึ่ง จะบอกว่าแต่ละจังหวัดนะครับ จะมีศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ของแต่ละจังหวัดอยู่นะครับ ถ้าใครๆสนใจก็ ลองติดต่อศูนย์ราชการหรือว่าลองสอบถามทาง ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้แต่ละจังหวัดได้นะครับ ผมก็มาร่วมโครงการก็เลยอยากจะถ่ายทอดความ รู้สึกว่าเวลาเออ ความความตั้งใจเรานะครับ หลังจากที่เจอโรคระบาดโควิดขึ้นมาเนี่ย เรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนไปจริงๆครับ หลายๆท่านก็คงกลับโหนกลับมาอยู่บ้านนาของเราเอง หลายๆคนก็กำลังหาว่าเอ๊ะเรามีที่ดินอยู่เราจะทำยังไงในการ ที่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงที่ให้มันมีมูลค่าในอนาคตให้ลูกหลานได้ อยู่ได้ชมกันต่อไปนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็คือการปลูกป่านี่แหละฮะ หลายๆท่านคงคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะปลูกป่าแต่ว่ามันคงใช้ทุนเยอะมันต้องไปซื้อพันธุ์กล้าไม้ มันต้องไป หาซื้อต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ นี่ฮะคือทางลัดเลย ผมบอกเลยหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะมีศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้อยู่นะครับ ผมเพิ่งเองก็เพิ่งรู้เพิ่งทราบในปีนี้เองนะครับ จริงๆมันเขาเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะฮะจำไม่ผิดนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ มีศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้แต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปติดต่อกันนะครับ ส่วนศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ของจังหวัดหนองบัวลำภูเราเองนะครับ ตอนนี้ผม เท่าที่เดินดูเนี่ยนะจะมีอยู่สี่ สี่แปลงด้วยกัน ก็ เหลือแปลงสุดท้ายแล้วนะครับ งบประมาณปีนี้คงน่าจะอยู่ที่แปลงนี้น่าจะหมื่นกว่าต้นนะครับ ก็รอให้กับพ่อแม่พี่น้องมา อขอนะครับ แล้วก็ตาม กติกานี่ก็น่าจะได้นะครับ รายละนะครับสาม ร้อยต้นนะครับ ก็คือต่อหนึ่งโฉนดต่อหนึ่งคนนะครับ ก็ลองมาติดต่อดู ส่วนผมก็จะขออาสาพาชมว่าเอ๊ะในสถานที่นี้เนี่ย ที่ผมจะมารับเนี่ยวันนี้ผมมารับต้นพยุงนะครับ หนึ่งพัน ต้นก็ เป็น โอกาสดีแล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่ หัวหน้าพี่เดชาก็ที่ได้ อนุเคราะห์นะครับ ให้ผมได้เข้าร่วมโครงการ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะนำ ต้นพยุงเนี่ยนะครับ ไปปลูกที่ที่ผม เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกัน เดี๋ยวผมพาชมแปลงไปกันครับ สวัสดีครับเช้าเช้าวันสดใสนะครับ วันนี้เราก็เดินทางนะครับไป เอาต้นกล้าไม้นะครับ ที่ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับที่ตัวจังหวัดเรานะครับก็ มุ่งหน้าไปแต่เช้าเพราะว่า อาจจะมีหลายๆท่านที่ไป เข้าโครงการเหมือนผมนะครับก็คง อาจจะรอคิวนานก็เลยไปเช้าหน่อยนะครับ ก็ส่วน วันนี้นะครับเราจะไปเอาต้น พยุงนะครับ หนึ่งพัน ต้นเนาะ รอบที่สองครับเมื่อวานไปแล้วหนึ่งรอบ พอดี คนเข้าคิวค่อนข้างเยอะก็เลยได้รอบเดียว วันนี้ก็เลยมาเอาอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวไปดูกันนะครับครับผมตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาถึง สถานที่เพาะชำ พันธุ์กล้าไม้แล้วนะครับ ก็ทางเข้านะจะอยู่ ท้ายบ้านนะครับ ก็ จะมีป้ายบอกนะแจกกล้าไม้ฟรีนะ ก็ ขอเป็นตัวอย่างนะครับเผื่อหลายๆท่านสนใจที่จะปลูกป่าเหมือนผมก็สามารถหาข้อมูลหรือสอบถาม แต่ละ จังหวัดนั้นๆได้นะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมจะ มาเอาต้นไม้ แล้วก็เนี่ยสาวๆนี่สวยๆทั้งนั้นเลย จะเป็นคนขนต้นไม้ให้เราติดตามกันครับ ครับผมหลังจากที่เรามาถึงแปลงนะครับแล้วก็ นี่เลยครับ ฐานนี้จะฐานที่สี่ครับแปลงที่สี่แปลงสุดท้าย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีต้นอะไรบ้างที่ คอย นะครับแล้วรอให้คนมา พ่อแม่พี่น้องเรามา ขอกันนะครับก็ ที่เห็นนี่ครับจะเป็นพยุงนะครับ ซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจและราคา สูงมากนะครับปลูกก็อายุก็น่าจะสิบปีขึ้นไปถึงจะตัดได้นะครับ ส่วนที่เราเห็นอีกต่อไปนี่คือกัลปพฤกษ์นะครับ ผมก็เพิ่งเคยรู้จักว่ากัลปพฤกษ์มันคือดอกไม้เหมือนกับ ต้นพญาเสือโคร่งนะครับที่เป็นดอกสีชมพู เหมือนซากุระเมืองไทยเลยก็ว่าได้เห็นทางเจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับ ผมก็เลยขอไปด้วย ส่วนเขียวๆเนี่ยจะเป็นต้นประดู่ป่านะครับของพื้นเมืองของประเทศเรานะครับ นี่ทางแปลงบางส่วนก็ถูก นี่เบิกไปแล้วนะครับก็จะเหลือพื้นที่ว่าง แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะได้ ปลูกต้นต่อไปอันนี้ทองอุไรนะครับเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นไม้ ทรงพุ่มเหมือนกันนะครับ ให้ดอกสวยงามผมไม่แน่ใจว่าทองอุไรเนี่ยมันสีอะไร เพราะว่า ครั้งแรกเลยที่เข้ามา ในส่วนของศูนย์เพาะพันธุ์ก็ ตื่นเต้นเลยครับว่าเฮ้ยมันมี โครงการนี้แล้วก็มีดอกไม้ต้นไม้แบบ มีแต่มีมูลมีมูลค่าดีๆทั้งนั้นเลยต้นไม้ก็หายากทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เราเห็นนี่จะเป็น ทรงบาดาล กี้สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับทรงบาดาลก็ ดอกสีเหลืองนะฮะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นทรงพุ่มนะครับ นั่นก็ชิงชันนะครับที่เราเห็น ด้านหน้าก็จะหมดแล้ว แล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นส่วนของนี่เลยต้น นี่เลยครับ สัญลักษณ์ของเทศกาลสงกรานต์ ดอกคูณครับเยอะมากเหลืออีกประมาณ ผมว่า น่าจะเป็นหลายพันต้นอยู่นะครับใครสนใจก็รีบเข้ามาเบิกนะครับผม และส่วนที่เห็นเป็นแปลงใหญ่อยู่ทางนู้นนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็น ต้นกล้าพยุงทั้งนั้นเลยนะครับกำลังสวยเลย นะครับขนาดก็ประมาณ สี่สิบ สามสิบ เซนได้นะครับตอนนี้กำลังผมมาเช้านะครับ พอดีเจ้าหน้าที่กำลังรดน้ำ คือกิจวัตรหรือหน้าที่ก็คือตอนเช้ามาก็คือรดน้ำต้นกล้าต่างๆที่เราเห็นนะครับเพื่อที่จะ รอนะครับให้กับ ทางหน่วยงานหรือว่าทาง เกษตรกรหรือว่าทางผู้ที่สนใจจะมา เอาต้นไม้ไปปลูกนะครับก็ สวยมากครับตอนนี้ปีนี้สวยมาก อันนี้ผมรอนะครับก็จะเบิกไป หนึ่งพัน ต้นเหมือนกันนะครับสำหรับพยุงนะครับ เราทำทีละน้อยๆครับปีละค่อยทำไป การปลูกป่าเราจะ รีบร้อนไม่ได้นะก็ค่อยๆทำไปเหมือนผมเนาะ อย่างที่ผมบอกครับคือแต่ก่อนผมก็ซื้ออย่างเดียวเลย พอซื้อต้นกล้ามาก็ตายบ้างอะไรบ้าง ซื้อมาต้นหนึ่งก็ขั้นต่ำก็สิบห้าบาทละ ล่าสุดผมซื้อมาต้นละสามสิบห้าบาท โหซื้อมาเป็นร้อยต้นก็หลายตังค์นะครับสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ พอปีนี้รู้สึกจะ ฝนทำท่าจะดีแต่ก็ขาดช่วงไปนะครับก็เลยทำให้การดูแล ต้นไม้เราไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเพราะว่าหนึ่งแหละการปลูกป่าคือมันเหมาะสำหรับคนที่ ทำงานในเมืองหรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแลมันนะครับก็ ปลูกครั้งเดียวก็ เขาก็จะอยู่กับเราเป็นสิบปียี่สิบปีเป็นร้อยปีเลยนะครับถ้าเราไม่ตัดเขานะครับ ก็ขอเป็น หนึ่งกำลังใจนะครับในการ สู้โรคร้ายโควิดในตอนนี้นะครับผมก็หนึ่งในนั้นนะครับ ก็เดินทางขึ้นลงกรุงเทพ หนองบัวลำภูเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก่อนโควิดด้วยซ้ำนะครับก็พาคุณแม่ไปหาหมอเนาะ เป็นโรคไตฟอกไตนะครับผมก็ สู้ๆครับสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจหลายๆท่านหรือว่าเป็นช่องทางที่ หลายๆคนนะครับยังไม่ทราบว่าเอ๊ะมันมีโครงการนี้อยู่นะครับ ก็ขอเป็น ช่องช่องทางหนึ่งนะครับ ผ่านทางโลกโซเชียลนี่แหละให้ทุกท่านได้ รู้ข้อมูลและทราบข้อมูลกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ